วันนี้เราจะเปลี่ยนกติกาจากแป้งเป็นน้ำพะร้า
ทายผิดนี่มึงยอดมนุษย์แล้ว
พ่อต้องเป็นมะนาวแน่
โคตรเหม็นเลย กูบอกแล้ว
สะดือดำสะดือดำ วันนี้อยู่ว่างๆนะก็เลยอยากจะมาทำกำไรจาก IQ Option ให้ดูนะครับฝากขั้นต่ำแค่10 ดอลลาร์นะครับแล้วเข้าไปตรงที่บัญชีเงินจริงนะอย่างนี้เลยทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะให้เราเลือกเราจะใช้บัตรอะไรกรอกข้อมูลบัตรแค่นั้นเองเนี่ยเงินเข้าแล้วเห็นไหมและช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์นะเข้าไปสมัครและเล่นชิงเงินรางวัลได้นะครับแต่ในวันนี้ก็พูดถึง IQ Option แหละเดี๋ยวมาเทรดให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนี่คือหน้าต่างของแอป IQ Option นะครับเราก็เลือกได้เลยว่าจะเทรดอะไรนี่เยอะแยะมากมาย Option Forex หุ้นสินค้าคริปโตอะไรขอเลือกเป็น Option แล้วกันแค่คาดเดาว่าขึ้นหรือลงนะครับนี่ผมขอเลือกว่าขึ้นแล้วกัน ผมลงไปที่50 ดอลลาร์นะ นี่นะครับ เราก็ทำกำไรได้แล้วนี่เห็นไหม เงินขึ้นมาแล้ว47 ดอลลาร์กำไรถึง 95% เลยนะครับถ้าอยากเล่นนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะมันจะมีบัญชี demo ให้เล่นถึง 10,000 ดอลลาร์นะครับไปหัดเล่นบัญชี demo ให้เก่งก่อนแล้วถ้าเก่งเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเติมอย่างที่บอกนะครับนี่ไม่ใช่การพนันนะครับแอปนี้อยู่ที่การศึกษานะครับจะลงทุนอะไรก็ต้องศึกษาก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ IQ Option ครับ
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กราบสวัสดีพี่พอดีของ Ozrealman ทุกคนค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันของ Ozrealman นะคะ วันนี้เรามีเกมที่พ่อกับแม่ต้องถูกจับเป็นตัวประกันพวกเราเนี่ยไอบรรดาลูกๆ Ozrealman เนี่ยจะช่วยใครได้มากที่สุดระหว่างพ่อหรือระหว่างแม่นะหรือว่าอาจจะไม่มีใครช่วยเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะต้องโดนมัดก่อน มันจะแทงกูเหรอ
ลูกที่ทำกับพ่อแม่ตายไป ต้องกลายเป็นเปรต
เฮ้ยออกไม่ได้อยู่ดี
รัดจริงรัดแบบนี้เนี่ย
ดีสบายตั้ง
พ่อยิ้ม
เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
มันมายิ้มมันแค่ขามันแค่ขา
เมื่อกี้มึงรัดคอแม่พ่อดัง
เห็นหน้าเลยเหรอ มันนี่มันนี่นั่นแหละ
อย่ามึงมัดนี้เหรอใช่เหรอ
อย่านัดแน่นมากเดี๋ยวเลือดข้างเดี๋ยวเหี่ยว
เดี๋ยวไม่เหลือเชือกไว้มัดพ่อ เราจะมาดูกันว่าพ่อกับแม่เนี่ยขยับตัวได้หรือเปล่าเริ่มด้วยการที่เยี่ยมจักรจีแม่ได้
อ๋อ
เริ่ม
3 2 1
ไปจักรจี
ทำเนี้ย
แล้วมึงก็ทำอะไรเมื่อกี้
โอเค วันนี้นะคะกติกาง่ายมากๆเลย ในนี้จะถูกซ่อนไว้ด้วยอาหารเปรี้ยวและอาหารเผ็ด โดยที่สมมติคนแข่งขันเป็นพี่ยิ้มกับพี่ชาติมาสองคนนี้จะต้องเลือกว่าเขาอยากจะช่วยใครสองคนเนี่ยอาจจะเลือกช่วยเหมือนกันก็ได้แบบหมั่นไส้พ่อไม่อยากช่วยพ่ออย่างนี้ก็ได้
วันนี้เป็นวันที่รู้แล้วว่าใครรัก
โอจะเป็นคนทายว่ายิ้มเนี่ยกินเข้าไปในรสชาติ
ก็คือจะผัดกันทายแหละ
ถ้าสมมติว่าทายถูกปุ๊บโดนเลยคนที่มึงเลือกช่วยอ่ะโดนเลย
แต่ว่าโอทายถูกก็คือโดน
โอเคมาพร้อมนะสิ่งที่โดนนี่ก็คือ
แป้ง
แป้งเปียกไม่ใช่แป้งธรรมดานี่แหละ
แป้งมันแป้งมัน
แป้งมันโอเคมาเริ่ม
โอ้ต้องหันหลังไปใช่ไหม
โอ้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ให้ ยืนตรงนี้
ไม่เหลืออะไรที่ถูกใจเธอเอาใจก็ทำให้เธอรำคาญ
ให้ยืนตรงนี้
เขาบอกให้ยืนนี่เขาเรียก นักมวย
โอจะเป็นคนทายคุณสองคนควรเลือกที่จะช่วยพ่อหรือช่วยแม่
ไปจุบดีกว่า
ไม่ต้องไปยิงจูบน้อยคุณเลือก
ไม่ได้
รักทั้งคู่
เลือกช่วยตัวเองดีกว่า
คุณจะช่วยพ่อหรือช่วยแม่
ช่วยตัวเอง
นี่
เป็นลูกที่ทรพีมากๆเลยคุณจะช่วยใคร
จะหวังจุบดีกว่า
ไม่ได้
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
ต้องเลือก
ไม่น่าเลือกทั้งคู่
อีลูกทรพี
ชนะพ่อแพ้แม่
นางยิงยาวมั่งมายิงชุบ
อ้าวชนะพ่อ
ช่วยพ่อ
แม่ไป
ช่วยแม่เห็นไหมยังไงยังไง
คุณต้องทำยังไงก็ได้ในการกินอาหารในนี้แล้วไม่ให้เขาจับได้ว่าเป็นรสชาติอะไร
เดี๋ยวนี้ ฟันนะเขียวดิ เขียว คนนี้กินพริก แล้วคนนี้กินพริก
คนนี้กินพริก
คนนี้เหรอ คนนี้กินเปรี้ยวไง
คนนี้กินเปรี้ยว เอาจริงนะ
ใช่
เฉลย พ่อกับแม่รอดคู่เลย
อ๋อทายผิดรอดคู่
มึงโง่อะ
มันจะจนเกินที่ใจจะทน
เดี๋ยวเลือกที่จะช่วยพ่อ
ช่วยแม่ผมก็ต้องช่วยแม่ใช่ปะล่ะ
มึงจะช่วยพ่อด้วยกับกูก็ได้แล้วให้แม่โดนเลย
อ๋อช่วยพ่อช่วยพ่อ
โอเคแม่โดน
เอาไม่ได้ดิต้องคนละคู่ดิใช่ปะล่ะ
เยอะช่วยพ่อเยอะช่วยพ่อ
ผมช่วยแม่
โอเคเดี๋ยวเยอะกินก่อนนะตัวหยิบเลยตัวหยิบเลย โอ้ยเหี้ยโคตรสุภาพบุรุษเลย
เยี่ยม
เล่นกับหมาแป๊บนึง
โอ้ย
โอ้กินพริกมันต้องการให้แม่เห็น
ทายถูก
มันแลบลิ้นนาน มันต้องการให้แม่โดน ไอเหี่ยวกินเปรี้ยว เอาพริกเหมือนกันเหรอ มันต้องการให้แม่โดนดูทรงแล้ว
แต่ทายถูกเนี่ย
ทายถูกทายถูก
แม่ทายถูกเนี่ย
ทายถูกพ่อโดนเนี่ยแม่โดนเนี่ย
กลับไป
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง
มันเคี้ยวอย่างเงี้ย เห็นแดงนึงแบบปวดเคี้ยวขอบ
ฟันผมเหยิน
อ๋อ
ไอ้สัสอย่าช่วยแม่อย่าช่วยแม่
ช่วยพ่อก็ได้นี่ช่วยพ่อ
พี่ชายเป็นคนไทย
อ๋อใช่ใช่
มึงกินเปียกๆไปเลย กูกินเผ็ดๆเอง
เดี๋ยวกูกินเปรี้ยวๆเอง มา
ไอ้ยิ้มกินพริก
เอ้า
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
มึงเคี้ยวไม่ได้แตกต่างกับไอโอ๊ต
หัวโผล่มาทำไมเดี๋ยวกินอะไร
ไอ้เหี้ยกินพริก
เดี๋ยวกินเปรี้ยวอ้าวโดนคู่เลย
ก็เขาทายกูถูก
ใช่แล้วก็ทายกูว่ากูกินพริกทั้งที่กูกินเปรี้ยว
อ้าวผิดก็ต้องไม่โดนเนี่ยมึงงงชีวิตมึงแล้วเนี่ย
เออว่ะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ต้องทายถูกถึงจะโดน
มา
นานี้พ่อโดน
อ้าวใจแล้วพ่อโดนไอ้เหี่ยวชั่ว
สายตา สายตาก่อน
มึงคิดถึงชะตาชีวิต
ไอ้นี่
อะไร
มันเคี้ยวพริกแบบว่าโชว์พริกออกมาพ่อ
ไม่มีจริงเหรอวะ
กูสยอง
มันใส่ร้ายยิ้ม
มา
คราวนี้เก็บอารมณ์ทั้งคู่นะ
โอเค
ผมมะขามเปียก
โอเค
มันไม่เผ็ดมะนาวกับมะนาวดีกว่ามะนาว
ห่วยเหอะมันเก็บมันได้แล้ว
ใช่มันต้องมีคนกินพริก
เดี๋ยวกูกินมะนาวเอง
มันต้องมีคนกินพริก
ไม่เอากินพริกมึงกินเนี่ยมึงกิน
มันต้องมีคนกิน
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
กินได้
ไม่ได้ตามกฎไม่ได้
ไม่มีกฎไม่ได้บอก
จริงๆผม
มึงอย่าเถียงนี่
ผมเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมา
จริงเหรอ
ได้ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน
เก็บอารมณ์ดีห้ามออกเลยทั้งคู่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวไอ้เหี้ยแดกมะนาวส่วนพี่ชาติกินพริก
นี่ถูกคู่เลยเอาเลยเก็บอารมณ์ยังไงเนี่ยทำไมเขารู้อ่ะ
ไม่รู้มันมั่วมัน
ไม่มั่วแหม
คุยกัน
แก้มมึงอะขึ้นมาเป็นลูกมะนาวเลย
อ๋อ ไม่เนียนรัดพ่อก่อนเลยรัดเหมือนโรยขนมปัง
มันทายถูกนี่หว่า
ใช่ทายถูกก็โดนหมดเนี่ย
เยี่ยม มึงนึกถึงตอน
เฮ้ยนิดเดียวเกินเอาอีก
กูไปเป็นมึงนั่งนะยิ้มนะ มึงลืมอะไรไปเปล่า
นี่เทไปในเสื้อก็ได้เนี่ยเทไปในเสื้อ
เฮ้ยเนี่ย
หน้าแม่ไม่เลอะเลยอ่ะ
ไม่ทำอะไรมาเนี่ยแก่ไวเนี่ย ไม่มีลูกบ้านไหน
เอากระทะมาตั้งน้ำร้อนเลยดีกว่า
ทอดหมดเลยให้หมดเลยอ่ะ
หาล่างก็ต้องใส่
เจ็บอีกกี่ครั้งก็ไม่เคยจำ
อีลูกทรพี
เราให้พ่อกับแม่มาเล่นบ้างใช่ไหม
ให้พ่อกับแม่มาเล่นตัวประกันยิ้มมึงมานั่ง
อ้าว
เปลี่ยนตัวประกันบ้าง
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เปลี่ยนตัวประกันบ้าง
ตอนแรกไม่เห็นบอกเลยอ่ะ
น้ำปลาร้ามาน้ำปลาร้ามาน้ำปลาร้ามาวันนี้เราจะเปลี่ยนกติกาจากแป้งเป็นน้ำปลาร้าปลาร้าพอทอดเทสกันเหรอ
ใครทำ
หอมกลิ่นเหลือเกินจะสูดเข้าไป
ใช้ได้ใช้ได้
ยิ้มไม่เคยทำอะไรพ่อ
พ่ออยากช่วยใครอ่ะ
ยิ้มไม่เคยทำอะไรพ่อ
จะอยู่ฝั่งไหน
พ่อจะแกล้งใครดีกว่าพ่ออย่าเรียกว่าช่วยเลย
ขอเจาะจงหน่อย
เจาะจงช่วยเจาะจงแกล้ง
พ่อจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
กูจะทำมึงแหละ
พ่ออยู่ฝั่งนี้
ไม่ต้องแข่ง
เดี๋ยวพักก่อน
ลาดเลยลาดเลย
มีความแค้น
มึงอย่าพูด
เชื่อกูดิ
พ่อฉีดให้ล้มไปเลย
เห็นไหมเนี่ยอย่ากูเป็นลูกมันเลยแม่ดูดิ
ก็คือถ้าผมทายถูกคนนั้นโดนน้ำปลาร้าแค่นั้นแหละ
น้ำปลาร้าผสมแป้ง
โอ้ไม่ต้องผสมแล้ว
พ่อกินมะขามเปียก
โอ้โหพ่ออมไว้แม่เอาแม่อมไว้เร็ว อ๋อหันมา
ทายผิดนี่มึงยอดมนุษย์แล้ว
เนี่ยอ้าปากขนาดนี้มึง
โอ้ยพ่อไทยพ่อต้องเป็นมะนาวแน่ๆไหนแม่ลองอ้าปาก
แม่ไม่เก่งเลย
ของแม่มะขามเปียกใช่ป่ะ
ขอพ่อก่อนนะ
ฮะ
ตายผิดแม่กินมะนาว
มะนาวก็เปรี้ยวเหมือนกัน
โดนอันนี้กูไม่ได้แกล้งนะ
ชัดเลยเฮีย
ไอ้ยังไม่ทำลูกทำไม
อีกข้ออีกข้ออีกนิดนึงเอาภาพหน่อย
สัตว์โคตรเหม็นเลยสัตว์
<laughs>
โอ้โหกูบอกแล้ว
จะดื้อดำจะดื้อดำ
มันคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ
มีหมาเน่า
ก็ว่างั้น
กูแสบแล้วแสบอีก
คุณเขินอะไรหน้าแดงไปหมดเลย
เดี๋ยวยัง
เอ้าอย่าเพิ่งมองเลย
แดกที่อะไรย่างมันทายถูกไหม
ไอ้เหี้ยแดก3-4 อย่าง
มา
โอเค
ยิ้มกินพริก
เฮ้ย
พ่อกินมะขามเปียก
เฮ้ย
ดูได้ไงวะ
จัดแม่นอย่างกับตาเห็น
นะโม เหี้ย
มาไล่กูเลย
กูว่าเมื่อกี้แม่งใช่แล้วแหละ
โอ้ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ทำมึงแล้วนะ
จัดเลยพ่อ
พอมานึกถึงความหลังๆแล้ว
เป็นไงพ่อ
มันเริ่มแข็งขึ้นมาทันที
อ๋อได้พ่อ
มีดหน่อยมีดหน่อย
ไปทำอะไร
เจาะรูเจาะรู
โอ้โหมึงจะมีดเป็นน้ำปลาเหรอ
พ่อถ้าขนาดนี้
ได้
ของมึงขนาดนี้ก่อน
ได้
เขาคุยกันแล้ว
ไม่เดี๋ยวพ่ออาจจะกลับมาดั้งโดนปลาร้าก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ
ไม่โดนแล้วเนี่ยตาสุดท้ายแล้วเลิกแล้ว
เอาพ่อก่อนเลยให้เก็บพ่อ
ทำไมไม่กระชอกกระชอกอย่างนี้
แป๊บกูแก้ผ้าเลย
ตายพวกมึงโดนนี่กูก็ลำบากงั้นเราแค่ผ้าพวกมึงเนี้ย
เวลาพ่อจะบีบอ่ะพ่อต้องเขย่า
ลองแบบดิจิตอลไฮเทค
พ่อเขย่า
ไม่รอดไม่รอด
อ่ะเยี่ยม27 มิถุนา
ลาปวดนะครับ
ถึง
ครับเชิญเลยพ่อเพราะว่าพ่อยืนนานเหม็นพ่อแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าพ่อยืนนานเหม็นพ่อแล้วตอนเนี้ย
เล่นทำไมเนี่ย
พ่อลาดอะไรวะน่ะงั้นอ่ะ
มันจังหอมฉุย
พอเขามีเอาไม่บีบแล้วบีบเนี่ย
มากน้อยก็เหมือนเท่ากัน
พ่อไม่รู้จักฟังผมบอกให้เขย่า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 ก็ไม่เขย่า
เดี๋ยวเราก็โดนทุกคนนะ
พอละมันก็ค่าเท่ากันนะมึงจะไปใส่ทำไมมันเปลืองไอ้เหี้ยพอแล้ว
มาเฮ้ยมึง
เดี๋ยวให้มาเจมชาก่อน
ทำไมโอ้ย
เอาเร็วๆโอ้ยแตกหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่น่าชื่อปลาร้าหอมเนาะ
มันกินเข้าไปได้ไงว่ากลิ่นนี้
โอ้ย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 ยาโอ้ไอโอแม่งจับผมบีบมือ
ลาเลยไหมเราอะ
ลาเลยละกัน
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับผม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ลาก่อนพ่อลาก่อนแล้ว
ครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
เป็นไร
มันคันแล้วมันเหม็น
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกาที่นักโทษชายจะมาอาบน้ำรวมกันหลังจาก
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นลงนอนแล้วตอน6 โมงเย็น
หลังจากโอ้โหแมน
4 โมงเราขึ้นลงนอน
เทเมเทขี้กันมาใช่ไหม
อาบสบู่แล้วลองดมดูดิ
เหม็นมึงอาบหรอไม่เชื่อ
เชื่อไม่ได้เหรอ
ไม่เชื่อมึงไปลอกท่อที่ไหนมาเนี่ย
โอ้โหอาบวะเนี่ย
แสนแสบป่ะแหมแล้วกูแต่งตัวสีกลมด้วยเหมือนลอกท่อเลย